ตอนที่สอง กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับสาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ขอเสนอเรื่อง การใช้เศษหญ้าแห้งและฟางข้าวทำปุ๋ยหมักแทนการเผาไฟ ในช่วงฤดูแล้งเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีของเกษตรกร ทำให้มีหญ้าแห้งและเศษฟางข้าวจำนวนมากในแปลงนา รวมทั้งเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอื่นๆซึ่งเกษตรกร มักนิยมเผาเศษพืชเหล่านั้นเพื่อทำความสะอาดแปลงนา การเผาทำลายทำให้เกิดควันเป็นมลพิษทางอากาศและสภาพแวดล้อมรวมทั้งเป็นการทำลายปุ๋ยธรรมชาติและวัสดุคลุมแปลงนา เกษตรกรจึงควรไถกลบแทนการเผาไฟ หรือนำเศษวัสดุดังกล่าวมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดินเพิ่มความชุ่มชื้นและลดการระเหยของน้ำในดิน นอกเหนือจากนั้น ยังสามารถนำหญ้าแห้งและฟางข้าวเก็บไว้เป็นอาหารสัตว์หรือนำไปเป็นวัสดุสำหรับการเพาะเห็ดฟางได้อีกด้วย พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไปสนใจสาระทางการเกษตรขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตรสำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์โทรศัพท์ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า